ລວມໆວ່າເຂົ້າໃຈເນາະນັກຮຽນຂອງພວກເຮົານະ ເອົາເອົາກັນຂໍຖືໂອกาสเนาะ อ่ามีคำเห็นหนึ่งต่อ อ่าน้องนักเรียนพวกเรา อ่าคนอื่นของยานการสมเด็จ
มันวุ่นวาย
คณะ
สอง
เอ่ออาละวาดตีกัน
ที่สองเนาะ
อ่านั่งไปตีกันอยู่บนนี้บนนั้น ในนอกโรงเรียน
เป็นสีบัว
สบายดีสบายดีเมื่อทุกคู่ทุกคน มื้อนี้กลับมาพบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานอีกแล้ว มื้อนี้น้องด้าก็ตื่นเต้นขนาดทุกคน ห้องน้องด้ายังไม่ได้สรุปคะแนนเอดีมเนาะทุกคน ติดอันอันดับหนึ่งอยู่ในห้องได้เป็นทีหนึ่งเนาะทุกคนสัตว์ไปทายเบิ่งไอดีทุกคนไอดีม
นางวันพรก็
สบายดีไหม
นางวันพรโมมาเนาะ
สบายดีทุกคนไม่อยากด่าแท้เก็บ
เอ๊ะ
อาถือว่าคือสิบ่มาโรงเรียนเลยเนาะมาประกาศตอนนี้ยังบ่มีเอ่อ
นี่หมู่
นางวันพรมหาจี
ว่าเดินได้ไหมว่ามา
อันนี้เราอยู่ห้องเดียวกันเนาะสามคนทุกคนนี่ได้เป็นที่หนึ่งสองเดือน เออมามาสนะขอตั้งเด้อ ยืนเอา
นี่ทุกคนมั่วดิมสองคนที่เป็นอันดับหนึ่งคือกัน
น้องดีได้เป็นที่หนึ่งสองเดือน เดือนสองกับเดือนสาม
แมน แมนมั่วดิมไอายกองเนาะ
อ่า ได้ได้เป็นเหี่ยว
อาจารย์ยังไม่ได้สรุปคะแนน
ไม่สรุปไปนี่นะ
ยังยังยัง ยืนอยู่นี่ นี่ อีกคนหนึ่งพัน สองสี่ หก เก้าคนทุกคน มีเก้าคนนะคะ
อ่าก็ถือว่ามาเกือบครบแล้วเนาะยังประมาณ นางวันพรมาแล้วบ่บ่เห็นเนาะ
อยู่นี่ อืม
อ่า อ่าพวกเราจะมอบอันดับที่สองก่อนเนาะอันดับที่สอง
อันดับที่สองก่อนนะทุกคน คนมากองเชียร์
นางปรินาเนาะอันนี้
ทุกคนผู้เดินเป็นที่สองลงมาย่างอยู่ทางลุ่ม
อ่าอันดับที่สองภายใน อ่าสามเดือนอันดับที่หนึ่งพอยับยับขึ้นไปคนนั้นนะยับไปที่ฝาคนละยับไปยับไปนั่นเองเนาะอันดับที่สอง
โอ้อันดับที่หนึ่ง คนอันดับที่หนึ่ง
อ่ามอบอันดับที่สองยับเข้าหากันนะเข้าหากัน
สามหก มีหกคนอันดับที่หนึ่ง
นะ อ่าพิเศษมอบอ่าใบยออ่าเรียนเก่งอันดับที่สองเนาะเดือนสองและก็เดือนสาม
อันดับที่สองมีสาม ทุกคนไอดิมได้เป็นที่หนึ่ง
อ่าที่ผ่านมานะ อ่าขอเชิญทางท่านอาจารย์สมเด็จสุขเสริมรองอำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการพิเศษขึ้นมอบขอเรียนเชิญ
ที่หนึ่งสองเดือนเอ่อที่หนึ่งสองเดือนแล้วทุกคน แต่ว่าเพื่อนใส่อันนั้นก่อน ให้ที่สองก่อน เดี๋ยวเวิร์นตบมือ
เจ้าถ่ายรูปที่ระลึกเดี๋ยวนะ
หนึ่งสองสาม โอเคได้ละ
อ่าขอขอบใจเด้อทางอ่าหัวหน้าอันนะห้องการโรงเรียนของพวกเรา และก็ทางน้องนักเรียนเนาะได้อันดับที่สองเนาะเรียนดีเรียนเก่งและอันดับที่หนึ่งเนาะขอเชิญอันดับที่หนึ่งนะ อ่าเรียนเก่งอันดับที่หนึ่งเนาะในสองเดือนมี อ่านางสวรรค์คำวื้อเนาะของมสองสองเออมสองหนึ่งแต่นางลินดาลินดามาแล้วบอกอ่า ของมสองสามนางเอี้ยย่าง
คนกองเชียร์
ของมสามสองนางมลวัน ของมสามสามนางจีน่า ของมห้าสี่นางวันพร ประมาณเนาะ
มามาทุกคน
และเดือนสาม เดือนสามนี่ห้องมสองหนึ่งนางลินดา อ่าลินดาผู้เก่าเนาะที่ว่าได้สองใบเด้อเนาะ และ อ่า นางอยู่นาลีมาแล้วบ่อยู่นาลีอ่ามสองหนึ่งเนาะ
สไปดีม
อ่าห้องมสามสองนางมาลวัน
สีหญ้าบ่คือเก่า
อ่ามาแล้วเนาะตัวได้สองใบเดือนสองกับเดือนสาม
ทำแก้เขา แม่น
และเป็นเกียรติขึ้นมอบใบยองยอเฮียนเก่งอันดับที่หนึ่งเราของห้องประจำเดือนสองและเดือนสามปีสองพันสองที่ผ่านมาเนาะเดือนสองถึงเดือนสามผ่านมาเป็นเกียรติขึ้นมอบขอเฮียนเชิญท่านอาจารย์สุรพงษ์รอง
มีคนทำอะไรเยอะ
เลขาหน่วยพักโรงเรียนพร้อมทางเป็น ว่าการผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันเนาะขอเฮียนเชิญเป็นเกียรติขึ้นมอบขอเฮียนเชิญนะ
เป็นน้ำหน้าที่บอก เป็นน้ำหน้าเขาเนี่ยเนาะ
อาตบมือชมเชยเป็นจังหวะจังหวะเนาะ
พวกแม่สียากับอยู่ในกองที่คุยกันเลย ตบตบมือ ตบผู้เดียวไป ที่หนึ่งสิได้สีขาวจ้ะเนาะ อืม กับอยู่นาว่างสองใบ
เอามือกล้องออกคักแน่เด้อมือกล้องเด้องามเด้อ
หนึ่งสองสาม โอเค
อ่าขอบใจเด้อทางท่าน อ่าเลขาหน่วยพักเนาะความทางเป็นห้องแต่โรงเรียนเนาะว่าการตรวจแต่โรงเรียนเนาะ และมีอันใดจะก้าวบ่หัวหน้าเนาะอ่าก้าวรวมๆว่าขอบใจน้องนักเรียนของพวกเราเนาะ
เอา เอากัน ขอถือโอกาสเนาะ มีคำเห็นได้หนึ่งต่อ น้องนักเรียนพวกเรา คนอื่นของยานเจ้าสมเด็จ คณะอำนวยการโรงเรียนที่นับถือ นับถือแพงงยังครูอาจารย์และก็น้องนักเรียนทั้งหมด ในโรงเรียนมศล้องชานพวกเรา
กล้องก็ได้งาม
ถือว่ามื้อนี้ ได้ เราก็ได้จัดพิธีมอบ
นี่
ใบยงยอให้น้องนักเรียนที่เรียนเก่ง ประจำเดือน ถือว่าผ่านมามีประจำเดือนสองและก็ เดือนสาม
จำแล้ว
แล้ว ก็ยังเห็นว่านักเรียน จำนวน หลายยังหลายห้องนะที่ยังบ่ทันได้ส่งรายชื่อ นักเรียนผู้ได้ที่หนึ่งที่สองมา พวกเขาจึงบ่ได้รวมอยู่ในที่นี้นะ
เบิ่ง
ฉัน
นี่
ก็ให้ครูประจำห้อง เอาใจใส่ซึ่งสั่งรวม
ฮะ
คะแนนประจำเดือนจัดที่จะส่งมาให้วิชาการเพื่อจะได้
นี่จะเป็นชื่อนางมาลวัน
จัดอันดับกับทีมมาย่องยอเป็น
เนี่ยก็
เที่ยนะ ก็
ประจำเดือนสองประจำเดือนสาม
มอบในแต่ละเดือนนะ
สีหน้าคือได้ที่สอง
ก็อย่างว่าในนั้น
เฮ้ยว่าบอก
แล้ว
ไม่กันหรอ
ปัญหาต่อไป อยาก มีคำเห็นบรรยายน้องนักเรียนพวกเราทั้งหมด เพราะว่าหมดหนึ่งห้องหมดเจ็ดนี่แหละ ในระยะผ่านมาก็เห็นว่ายังมีนักเรียนกลุ่มหนึ่ง
ไอ้ดิม ตัวจริงกับอยู่ในกล้องบ่คือกันจ้ากันหน่อย
ยังก็ความวุ่นวาย
สอง
อาละวาดตีกัน
ที่สองเนาะ
นักไปตีกันอยู่วันนี้วันนั้น
ที่หนึ่งเป็นสีบัว
ในนอกโรงเรียน
เออตอนนั้นเป็นสีบัว
เพิ่นนักอยู่คุ้มขวบ่ที่ส่วนหมู่ส่วนคู่มาลัด
อ่ะแล้วก็สีอันที่สองเป็นสีฟ้าเนาะ แล้วมันนี่อันที่สองเป็นสีบัวมันนี่เป็นสีขาว
เพื่อจะมาตีกัน ทำลายกันอยู่ในนั้น
จับมึงไหมเจียมันแบบ
ก็ยังมีหลายโลกนะ
แข็งเจียแข็ง
แต่ว่าทาง โรงเรียนก็ได้เสนอให้ปกส
นี่ได้สองใบเลย
ไอ้ดีมได้
กลุ่มบ้าน
อ่าหาเก่งนะครับ
เรียกเชิญพวกเรา แล้วเพิ่นก็ได้จัด ตั้งต่อไว้แล้วนักเรียนจำนวนที่ว่าระหว่างตีกันอยู่ในนั้น สอบสวนสืบสวนอยู่ในปกสทุกบ้านแล้ว เพิ่นยังชี้โรงเรียนไปรับฟัง ในการ ตัดสินนะ แล้วโรงเรียน
มาฮอดเหือนแล้วเนาะนี่ว่ายังเหยาะอ้าวผิดด้าน <laughs> พอดีมาฮอดฝนตกแห้งทุกคนแล้วเครื่องน้องดีพัดเปียกน้องดีเปลี่ยนเนาะแล้วก็มานุ่งเสื้อขาวอืมอันนี้มาฮอดเหือนแล้วน้องดีมได้จักใบเอ้าคนว่า <laughs> สองใบเลยนะทุกคนทุกคนก็ฮู้หมดแล้วแหละว่าน้องดีมมีสองใบเพราะว่าอ่าเป็นเดือนสองกับเดือนสามเนาะที่น้องดีมได้ใบยังหยอ
อ้าวเดือนหนึ่งบ่ได้หรอ
อ่ะเดือนหนึ่งบ่ได้เหียนดิ
นี่
เออเราเริ่มเหียนเดือนสองเดือนสองเดือนสามอือ ฝนถึก <laughs> ทุกคนน้องดีมได้สองใบเนาะอ่าน้องดีมได้ที่หนึ่งโอ้ยปันเมน
ของน้องได้ใบหนึ่ง
<laughs> ของอันน้องดีมได้ที่หนึ่งของห้องเนาะทุกคน ที่หนึ่งสองเดือนเลย
แม่
แบบอ่าได้ที่หนึ่งแบบ เออ ถ้าถ้าได้ที่หนึ่งนี่แปลว่าเขียนเก่งกันหมู่หมดห้องเนาะทุกคน <laughs> เก่งสุดๆน้องดีมเก่งสุดๆเลย
เก่งนะทุกคน
<laughs> แม่นะทุกคน อันอันในห้องน้องดีมเป็นหมดทุกคน ได้สามคนเนาะสามคน
น้องดีมอะไรอ่ะ
แล้วก็อันมีหมู่สองคนน้องดีมสิบ่บอกชื่อเนาะอ่าสิเป็นหมู่หมู่อันสรุปว่าห้องน้องดีมมันได้สามคน มีน้องดีมแล้วก็หมู่แล้วก็หมู่หมู่ผู้ชาย
หมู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 
<laughs> หมู่ผู้ชายได้สองคน น้องดีมผู้หญิงได้คนหนึ่งอ่านจู้เพื่ออ่านจู้หมู่น้องดีมมันบ่ได้ที่สองแล้วได้เป็นสีบัวน้องดีมได้ที่หนึ่งนี่เขาสิบอกอยู่ใส่ว่าได้ที่หนึ่งหรือเปล่าไหมนี่นี่อันดับหนึ่งแถวนี้นะนี่ทุกคน เสียงได้อันดับที่หนึ่งเนาะที่หนึ่งของห้องมสามสอง
ทุกคนอ่าน้องดาสิบอกเด้อใบนี้แม่นของน้องดา
นี่ปานแม่นชื่อน้องดิมหมด
เอาเลย
นี่ทุกคนนางมาลาวัน
แค่
อันนี้ก็นางมาลาวัน
มาลาแล้วเปลี่ยนวันเป็นหอมจุก
อ้าวไปใส่ละซื้อเออนี่ค่ะเนี่ยมาลาวันมืดแล้วว่าเป็นของตัวเอง โอ้ยของเอื้อยป่ะนะ
ทุกคนน้องดาสุดแบบนี้อีก
ทุกคนแบบชื่อนางมาลาวันนี้มันชื่อแท้ของน้องดีมเด้ออ่าชื่อมาลาวันเป็นชื่อแท้น้องอันดีมเป็นชื่อลิ้น
แม่น
ประมาณนั้นเลยทุกคน
ชื่อน้องดาแม่นมาลาหอมแม่นชื่อแท้
เนี่ย
ชื่อเล่นแม่นน้องดา
เออทุกคนแบบ
น้องดาตัวเตี้ยเออ
อืม โอเคทุกคนคลิปนี้น้องดีมกับน้องดาก็สิขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนมื้ออันเดือนสองกับเดือนสามนี่ก็แบบภูมิใจขนาดได้ใบยังโยสองใบเลยอุ้ย
ดอก ห้องน้องดาอาจารย์จะมาสรุปนะทุกคน
โอเคทุกคนคลิปนี้น้องดีมกับน้องดาก็สิขอตัวลาไปก่อนเลยก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องดาแต่ต้นจนจบและคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องดาคลิปต่อๆไป
มา แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องลุงดีมังดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
รอ